ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ รีวิวจากผู้เชี่ยวชาญและการอัปเดตล่าสุดจากโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดของ Honda Freed รุ่นปี 2025 รถ MPV ขนาดกระทัดรัดที่ยังคงรักษาสมดุลอย่างลงตัวระหว่างความสะดวกในเมืองและความอเนกประสงค์สำหรับครอบครัว ด้วยชื่อเสียงด้านการใช้พื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ และสมรรถนะที่เชื่อถือได้ Freed รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงอย่างทันสมัย และเราจะพาคุณไปสำรวจทุกแง่มุมของรถรุ่นนี้ ภายนอกของ Honda Freed ปี 2025 ยังคงเส้นสายที่คุ้นเคยไว้แต่เพิ่มลูกเล่นการออกแบบที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED ทรงเพรียวกระจังหน้าเรียบหรูและกันชนหน้าที่ออกแบบใหม่ช่วยให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูโฉบเฉี่ยวและมั่นใจมากขึ้น ด้านท้ายของรถยังคงความเรียบง่ายแต่ปรับรายละเอียดของไฟท้ายและกันชนหลังให้ดูลงตัวและทันสมัยมากยิ่งขึ้น พร้อมสีตัวถังใหม่ๆที่ช่วยเสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถในเมือง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะพบกับดีไซน์ที่เน้นการใช้งานโดยไม่ละเลยความสบาย Freed รุ่นใหม่นี้มีให้เลือกทั้งแบบเบาะ 2+2+2 และ 2+3+2 ซึ่งเหมาะกับครอบครัวหลากหลายขนาดและการเดินทางทุกรูปแบบ ประตูบานเลื่อนช่วยให้ขึ้นลงรถได้ง่าย แม้ในพื้นที่จอดแคบ วัสดุภายในได้รับการยกระดับมีพื้นผิวแบบสัมผัสนุ่มในจุดสำคัญ เบาะนั่งนุ่มสบายมากขึ้นและปุ่มควบคุมต่างๆ ก็จัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบห้องโดยสารยังถูกปรับปรุงระบบเก็บเสียงทำให้เสียงลมและเสียงถนนลดลงอย่างชัดเจน เครื่องยนต์ของ Freed ปี 2025 ยังคงใช้ขนาด 1.5 ลิตร i-VTEC โดยมีให้เลือกทั้งรุ่นเบนซินและไฮบริด สำหรับรุ่นไฮบริดจะใช้เทคโนโลยี e:HEV ของ Honda ที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัด ระบบนี้จะสลับโหมดการทำงานอย่างชาญฉลาดระหว่าง EV Drive Hybrid Drive และ Engine Drive เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และประหยัดน้ำมัน แม้ตัวเลขแรงม้าจะไม่สูงมากแต่รถรุ่นนี้ก็เหมาะกับการใช้งานในเมืองและการเดินทางประจำวันอย่างยิ่ง จุดเด่นอีกประการหนึ่งของ Freed รุ่นใหม่คือเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางบลูทูธและกล้องมองหลังเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในหลายรุ่นย่อย ระบบ Honda Sensing ที่รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบอ่านป้ายจราจรล้วนช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการเดินทางไกล สมรรถนะการขับขี่ของ Freed ปี 2025 ยังคงเน้นความนุ่มนวลระบบกันสะเทือนให้ความสบายในการขับขี่โดยไม่ลดทอนความมั่นคงในการเข้าโค้ง พวงมาลัยเบาและตอบสนองได้ดีเหมาะกับการขับในเมืองและการจอดในพื้นที่จำกัด ด้วยขนาดที่กระทัดรัดและรัศมีวงเลี้ยวที่ยอดเยี่ยมทำให้ Freed เป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับชีวิตในเมืองและครอบครัวขนาดเล็ก โดยสรุป Honda Freed ปี 2025 คือการผสมผสานที่ยอดเยี่ยมระหว่างความสะดวกสบาย ความประหยัดและการออกแบบที่เน้นผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง แม้จะไม่ใช่ MPV ที่โดดเด่นที่สุดในตลาดแต่ก็โดดเด่นในเรื่องที่สำคัญที่สุด ทั้งความสะดวกในการใช้งานประสิทธิภาพและฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ฉลาด ทันสมัยและไว้ใจได้ Freed รุ่นใหม่นี้คือคำตอบ ขอขอบคุณที่รับชม Auto Vibe หากคุณต้องการชมรีวิวข่าวสารยานยนต์และบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ